แจ้งความดำเนินคดีพลอยเฌอมาลย์ ปกปิดไทม์ไลน์เที่ยวเกาะพะงัน ไม่กักตัวจนติดโควิด -19 วันที่ 12 พฤษภาคม 64 ข่าวช่อง 3 รายงานว่า นายพูนศักดิ์ นายอำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในฐานะหัวหน้าศูนย์ควบคุมโรคติดต่อโควิด -19 อำเภอเกาะพะงัน เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว โดยระบุว่า เตรียมเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับพลอยเฌอมาลย์ ที่ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 หลังกลับจากการเที่ยวเกาะพะงันโดยจะแจ้งความในข้อหาให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ ปกปิดไทม์ไลน์ และไม่ยอมกักตัว 14 วันตามมาตรการ หลังมาจากพื้นที่เสี่ยง พร้อมเผยอีกว่าจากการตรวจสอบพบมีผู้ใกล้ชิดสัมผัสเสี่ยงสูงกับนักแสดงสาวแล้ว 3 ราย แต่ไม่พบเชื้อ ทั้งนี้ทุกคนที่เดินทางเข้ามาเกาะพะงันต้องผ่านการตรวจคัดกรองตามมาตรการการควบคุมโรคของจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงต้องยินยอมกรอกข้อมูลเพื่อทำการกักตัว 14 วันหากไม่ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ด่านหน้าจุดตรวจคัดกรองก็จะทำการผลักดันให้เดินทางกลับทันที อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ